เฮ้ยนั่นมันที่ก่อสร้างนี่หว่าไอคิวนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมโอ้โหมีทั้งทรายทั้งหินทั้งนู่นทั้งนี่โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะเห็นไหมมันน่าเล่นซ่อนแอบเราเล่นซ่อนแอบกันดีไหม
หนึ่ง สอง
อืม อืมใต้นี้ดีนะเฮ้ย หรือว่าจะหลบในถังนี้ดีวะ
สิบเอาแล้วนะเราจะหาแล้วนะ
ทำไมอีคิวหาเรานานจังวะเฮ้ยแต่รู้สึกว่าเริ่มเมื่อยร้อนๆแล้ววะ
เฮ้ยนาย
อืม
เบื่อจังเลยอะ
อืมใช่
เล่นอะไรกันดีอะ
เล่น
ต้องจับไข่หมาหมาก็กัดอีกอะ
เฮ้ยไม่ใช่แค่จับนะมันต้องอย่างนี้แล้วก็ดีดเลยเฮ้ยไม่ใช่อ่ะเออเมี่ยงเดี๋ยวมันโดนมันไล่กัดเอาทำไงไม่ได้เออ
อะไรอะ
อืมเฮ้ย นั่นมันรถใครน่ะสีแดงซะด้วยเฮ้ยเราไปงัดรถเขาเล่นดีไหม
ไม่ได้มันดังงั้นไม่ได้รถใครไม่รู้เนี่ย
เรางัดยางไงงัดยางทั้งสี่ล้อแล้วคราวนี้เขาจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเอ
ไม่ได้เขาบอกว่าห้ามงั้นรถคนอื่น
องัดแล้วโยนทิ้งแม่งเลยอ๋อเหรออ๋อเออไม่ได้ว่ะพ่อเติ้ลสอนไว้ว่าอย่าทำแบบพ่อเติ้ลเดี๋ยวโดนตำรวจจับเออ
เออ อืม
เฮ้ยนั่นมันที่ก่อสร้างนี่หว่าไอคิว
ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมโอ้โหมีทั้งทรายทั้งหินทั้งนู่นทั้งนี่โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะเห็นไหม เออน่าเล่นซ่อนแอบดีเว้ยเราเล่นซ่อนแอบกันดีไหม
ไม่ได้มันอันตรายนะเว้ยเขตก่อสร้างเลยนะ
อันตรายอันตรายอะไรโอ้โหมันก็แค่ของนิดๆหน่อยๆเนี่ยมีนั่งลงนั่งร้านอะไร
เดี๋ยวมีเหล็กอะไรปักตีนทำไงอ่ะ
อุ้ยมันจะอันตรายอันตรายอะไรคิดมากอย่าไปคิดมากเออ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 
อ่าโอเคโอเคโอเค
เล่นพอสนุกพอนะเออไป
อ่าไปไป อ่ะไป หนึ่ง สอง สาม
หลบตรงไหนดีวะเนี่ย โล่งแจ้งแต่ขนาดนี้คิวต้องเห็นแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยว่าจะลองไปหลบใต้ดินดีวะเนี่ย ไม่เอาขุดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะหมดเวลาซะก่อนอ่าตรงไหนดีวะ
สี่ ห้า
อืม อืมใต้นี้ดีนะเฮ้ย หรือว่าจะหลบในถังนี้ดีวะเฮ้ยแต่มันมีน้ำอยู่เนี่ยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งซ่อนในนี้ดีกว่า อืม อุ๊ยขาติดอะไรดีวะ เออนั่นแหละนี่เอาแล้วนะ เจ้าคิวจะไม่เห็นไหมเนี่ย
หก เจ็ด
เฮ้ย ไม่เห็นแน่ๆ
แปด เก้า สิบเอาแล้วนะ เราจะหาแล้วนะ อยู่ตรงนี้แน่เลยเนี่ย แอบมันเนียนนะเพื่อน เจ๊ อ้าวไม่มีนี่หว่า เอ๊หรือว่าไปแอบตรงใต้กระบะทรายวะน่ะ เอ๊ หรืออยู่ใต้กระบะทรายวะเนี่ย เปิดดูดิ จ้าเอ๋ เอ้า ไม่มีนี่หว่า หายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไอ้จูเนียร์มันหายไปไหนวะเนี่ย หลบตรงไหนไม่รู้เนี่ย <coughs> เฮ้ย ร้อนก็ร้อน แล้วก็ชวนเรามาเล่นตรงนี้ทำไมเนี่ยเขตก่อสร้างซะด้วยเนี่ย ไม่เล่นแล้วดีกว่าเรากลับบ้านไปหาแม่ดีกว่า
โอ้ยไอ้คิวถุยน้ำลายใส่เราทำไมเนี่ยหือ ทั้งเหนียวทั้งข้นเลยเนี่ยโอ้ย
A few moments later.
เฮ้ย ทำไมอีคิวหาเรานานจังวะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเริ่มเมื่อยแล้วร้อนแล้ววะ ออกดีกว่า เอ้ย เอ้ยออกไม่ได้วะตัวติดแล้วเนี่ยโอ้ยช่วยด้วยอ้ายออกไม่ได้อ้าย อ้ายออกไม่ได้เอ้ยตัวติดอ้ายอ้ายช่วยด้วยพ่อต้านออกไม่ได้ตัวติดอ้าย